เฮ้ยหงุดหงิดโว้ยเด็กสมัยเนี้ยเด็กสมัยนี้มาทำตัวอย่างนี้หงุดหงิดเว้ยหงุดหงิด
เป็นไร หงุดหงิดอะไร
หงุดหงิดดิเด็กสมัยเนี้ยมาทำตัวเนี่ยคิดดูเข้าไปทิ้งบุหรี่เนี่ยขี้ก้นก้นบุหรี่เนี่ยทิ้งลงในโถส้วมในโถเยี่ยวเนี่ยมันทำอย่างนี้ยังไง
มันสกปรกใช่ไหม
ไม่ใช่กูจะหยิบเอามาดูดต่อไม่ได้มันเปียก้
โอ ย แล้วนี่มาทำอะไรที่แบงค์ดึกดึกดื่นอย่างนี้เนี่ย นี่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 คือจะมารอถอนตังค์คนแรกใช่ไหม
มาทำงาน
เนี่ยนะมาทำงานดูแต่งตัวดูแต่งตัว
เงิน เงินน่ะจ้างผมได้แต่เงินน่ะซื้อผมไม่ได้เข้าใจรู้ไหมเนี่ยไปดูว่าผมทำงานอะไรไป
โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง ไม่รู้จริง ๆ อยู่นิ่งไม่ได้ โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง ไม่รู้จริง ๆ อยู่นิ่งไม่ได้ โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรแซด โคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอคดีเจเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟพืบผ้าผู้วับแวบแวบเฮ้ยเอาเรื่องเพื่อกูตาแดงแป๊ดใส่แว่นดำชูมือพร้อมแดน ไล่จะขมับลงตีนมันแล้ว ยืนมองบนเงยหน้าสู้แสงแสง
เดินหน้าตึงเป็นแก๊งแก๊งมีตัวเปิดตัวแทงแทงเต็มกระเป๋าเลยแบงแบงปล่อยคืนนี้แบบ bad bad เดินเต็มลำอย่างแรงแรงทั้งที่รู้พรุ่งนี้แหงหัวราน้ำเย็นฟ้าแจ้งเจ็ดแค่เต็มเครื่อง